บุกเข้าไปรีบรุกเข้าไป
สวัสดีคร
บนัถนนหนทาง
บท่านผู้ชมที่เคารพครับสวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ
เกษตรอีซี่พี่อีท
ครับผม
ยังอยู่ที่สนามชัยเขตอยู่
ครับผม
นะครับ เรามาดูแฟง
ครับผม
นะครับของใครกับพี่อีท
ของคุณแดงกับคุณหวังครับ
พี่แดงพี่หวัง
ครับผม
เป็นหมอดิน
เป็นหมอดินฮะลาดกระทิงเนี่ยครับ
ครับ
ตำบลลาดกระทิงอำเภออ่าห้วยหินเรียกง่ายหมู่บ้านห้วยหิน
บ้านห้วยหิน
ครับผม
ตำบลลาดกระทิง
ครับผม
อำเภอสนามชัยเขต
ครับ
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ครับผม
นะครับแหล่งปลูกผัก
ครับ
แหล่งใหญ่ของภาคตะวันออกด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้แปลงที่มาดูแปลงอะไรพี่
อ๋อมีแฟง
แฟง
มีมะระ
มีมะระ
ครับผม
ครับ เอาที่มะระก่อนไหมของพี่หมอดินเนี้ย
ครับผม
เป็นยังไงตอนแรก
ตอนแรกมาดูเนี่ย ยอดมันไม่ไปเลย
ครับ
เชื้อรามันเข้า
มะระกี่ไร่พี่
มะระที่มาดูที่แรกมันตกประมาณสามไร่
สามไร่
สามไร่ครับ
นะครับ
แล้วก็แฟงแปลงนั้นมันสองไร่
สองไร่
ครับผม
เจอปัญหาเรื่องของ
เชื้อราครับ
เชื้อรา
เชื้อราฮะ
อ่าโรคยอดฮิตเลย
ครับผมพื้นที่
นะครับ แล้วพี่ก็เอาผลิตภัณฑ์ Easy มาแนะนำลงเลย
เราเอาลงเลย ครับผมจัดลงให้
เขาเขาเขา ตอบรับยังไงบ้างตอนแรก
ก็ ค้านๆอยู่
คันๆอยู่
อ่าแต่พอเราก็
<laughs> ครับ
จัดลงไปให้เลย
ครับเพราะเราเป็นเอ๊ะของชีวภาพมันจะได้ผลยังไง
ครับ อ่ามันจะเป็นไง
ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นเราเท่าไหร่เพราะท่านเป็นหมอดินถูกไหมครับ
ครับผม ครับผม
เอ่อวันนี้พอลงไปปุ๊บเป็นยังไงพี่
เห็นผลเลยสิครับ
ครับ
สามวัน
สามวัน
ครับผมมันมีการเปลี่ยนแปลง
กับแปลงมาละ
ครับผมแปลงมะระ
ครับ
ครับผม
แต่วันนี้มาไม่ทันรื้อไปแล้ว
รื้อไปแล้วครับ
ครับ
วันละสี่ร้อยโล
วันละสี่ร้อยโลสามไร่
ครับ ครับผม
โลละกี่บาทพี่
ตอนนั้นฟันโลละราคาโลละประมาณสิบกว่าบาท
ใช้คำว่าฟันเลยเหรอ
ครับผมฟันเลยเพราะเกษตรกรบอกฟันเลย
ฟัน ครับ
สิบกว่าบาท
ครับเพราะแปลงอื่นๆโรคมันลง
โลกมันลง
แต่แปลงเราใช้ผลิตภัณฑ์อีซี่เนี่ย
ครับผมเราได้ดีครับ
เอาอยู่
ครับผมเราเอาอยู่
ครับ
แล้วก็เอ่อแปลงแฟงที่สองไร่
ครับ
สองไร่แกก็เก็บวันสี่ร้อยสี่ร้อยกว่าโล
อ๋อตอนนั้นมันไอ้แฟงแฟงแปลงที่เหลืออยู่สองไร่เนี่ย
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังอยู่นะฮะแต่มะระคือได้อายุไขเข้าไปแล้ว
ยังอยู่ครับยังอยู่ นะครับได้อยู่ใคร
แต่ว่าแฟงยังเลี้ยงไว้อยู่
ยังเลี้ยงเพราะ
แปลงสองไร่แปลงนั้น
ครับผม
ครับ
นั่นน่ะที่เดี๋ยวเราได้เดินผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวจะนั่นน่ะแปลงหน้าสองไร่
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ไอ้แปลงที่เรามาดูกันเนี่ยมันห้าไร่
แปลงนี้ห้าไร่
ครับผม
ปลูกใหม่
ปลูกใหม่ครับ
ครับนี่กำลังวัยกำลัง
ครับผม
ละอ่อนกำลังจะเก็บอยู่เนี่ยฮะ
ครับผม
แล้วก็แปลงสองไร่ปลูกนานแล้วนะก็ยังก็ยังเก็บอยู่
ยังเก็บอยู่ได้อยู่ครับ
ครับ
มันทนขนาดนี้เลย
แล้วแปลงสองไร่ได้ผลผลิตยังไงพี่อีท
ตกวันหนึ่งเกษตรกรเก็บไปเนี่ยแกบอกเลยว่าคุณแดงกับคุณหวังบอกว่าประทับใจ
ครับ ครับ
เก็บแล้วไม่ไม่หมดอ่ะ เก็บแล้วมันมันมันไม่เบื่อเก็บแล้วมันออกมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเพราะผลิตภัณฑ์เรา
อ่า
อ่าอีซี่
เก็บแล้วหลงไหม
มี
มีหลงด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า มีหลงครับอืม
ไม่ใช่หลงมันโตไวงั้นป่ะ
ไม่ มันหลง มันหลง
หลง
เพราะว่าใบ ใบมัน มันปิด
แปลงคลุม
ครับผมใบมันคลุม
ครับ อ้าวแปลงสองไร่แล้วแปลงนี้ห้าไร่
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์อีซี่เราโอ้โห
ครับ
ประทับใจมากเลย
ครับ
เมื่อกี้ไปดูนะครับพี่น้องครับวันนี้เราพี่พี่แดงใช่ไหมฮะ
ครับคุณ
ที่เป็นหมอดินอยู่นะฮะกับภรรยา
ครับผม ครับผม
ยังง่วนอยู่กับการเขาเรียกว่าอะไรฮะแพ็กเกจ
อ่า กำลังอัด ใส่ถุง
อัด ล้างอัดนะครับ
ครับผม
ก็เลยอ่าเรามีเวลามาคุยกันกับพี่อีทก่อน
ครับ
นะครับรู้สึกว่าแปลงห้าไร่แปลงเนี้ย
ครับ
รู้สึกแกจะชอบน่าดูเลยทีเดียว
ชอบฮะ ดูสภาพสิครับ
โดยเฉพาะเวลานี้มันเจอปัญหาเรื่องของวิกฤตอากาศด้วยนะครับความเปลี่ยนแปลงของอากาศใช่ไหมพี่นะฝนตกเพิ่งหยุดไปอากาศก็ในหน้าหนาวนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับวันนี้เดือนธันวา
ครับ
นะครับมีทั้งร้อนทั้งหนาว
ถูกต้องฮะ
ฮะ
ครับผม
กระทบร้อนกระทบหนาว
ครับ
ปัจจุบันอีซี่เราช่วยได้
ครับผม
นะครับโรคก็เยอะนะเวลานี้นะพี่นะแล้วแมลงศัตรูด้วยได้ข่าวว่าหนอนระบาดด้วย
ครับครับ ครับผม
นะครับเรามีตัวช่วยไหมหนอน
มีครับ มี มี
พี่อีทแนะนำพี่แดงทำยังไงฮะ
จัดโฟกัสลงไป
อัดเต็มๆเข้าไป
Easy Focus เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยซีซีจัดเต็มจัดเต็ม
ร้อย จัดเต็มจัดเต็ม ร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ ครับบางทีบางทีหมอดินเขาเก่งกว่าเรานะ
อัดไปเลย ครับแต่ตอนนี้ว่าเขายอมรับ
เรื่องการปลูกพืชปลูกผัก ยอมรับแล้ว
เขายอมรับแล้วว่าคุณอิท
นะครับ ครับ
แนะนำมาแล้วโอเคเลย เขาจัดอยู่ จัดตามเรา
ครับ ครับ
นะ เขาเอาตามเราเลย
ครับ
เอาตามอย่างนี้ เวลาที่นี่จะดีอยู่อย่างว่า
ครับ
เวลาจะลงจะฉีด เขาจะโทรศัพท์หาเรา
ครับ ครับ
อ่า ว่าผมจะฉีดตัวนี้ตัวนี้
ครับ
เอาเท่าไหร่ดีครับ
ครับ
เราก็จะบอกทางโทรศัพท์เลย
ครับ
ว่า เออ คุณจัดตัวนี้ฉีดเลยเท่านี้เลย
ครับ
จัดเดียว
ครับ
จัดเต็ม ฉีดไป
อ้าวเดี๋ยวได้นั่งคุยกันตรงนี้ก็
ครับ
พอจะเข้าใจ
ครับผม
นะครับว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์อีซี่ครบชุดเลย
ครับผม
นะครับแต่เดี๋ยวสักพักสักครู่เนี่ย
ครับผม
เราจะตามไปดูนะครับ
ครับ อ่า
กำลังแพ็กเกจกันอยู่
ครับผม
โอ้เห็นบอกมันเยอะจริงๆนะครับเยอะอย่างนี้คือเงินของเขา
เยอะมาก ครับผม
แล้วอีกอย่างเป็นเป็นพืชผักที่ปลอดสารพิษด้วย
ครับผม
ผมเห็นแล้วผมชื่นใจแทนพี่แดงเขานะ
ครับ ครับผม
เมียเขาชื่ออะไรนะพี่
คุณหวังฮะ
พี่หวัง
ครับผม
นะครับแล้วผลิตภัณฑ์มันเยอะมันดกแล้วก็มันเป็นคุณภาพเกรด
คุณหวัง ครับผม
เอ แต่วันนี้อาจจะอากาศมันหนาว
ครับ ครับ
หนาวมากๆบางแปลงอาจจะไม่ผลผลิตแต่วันนี้ของเรายังยังเก็บได้อยู่
ครับ ดูสภาพเนี่ย
นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่
ที่กำลังอัดเดี๋ยวใส่ถุงดีกว่า
อัดอยู่ ครับผม
ว่าเกษตรกรเราพี่น้องเรา
ครับ
ได้แพ็คใส่ถุงแล้วมันเป็นยังไง
ครับผม
อ่า เราไปดูกันเลยครับ
ครับ
ต่างน้ำไม่คันครามลาวมัน
สวัสดีครับพี่แดงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นยังไงครับประทับใจไหมกับ
ก็ก็ใช้ได้
ผลิตภัณฑ์อีซี่ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
คำว่าใช้ได้คือชอบเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้แล้ววันนี้ก็เห็นเงินเห็นทองมากมายเลยเวลานี้
เพราะเพราะว่ามันผมผมไปเห็นของเขามาเขาก็มีคนแนะนำให้ผมใช้นะแต่ผมไม่ใช้
ครับ ครับ
เพราะว่าผมยังไม่เห็นผลงานไง
อ๋อไปเจอที่เอ่อญาติพี่น้องใช้
ครับ
แล้วก็พอเห็นปุ๊บแล้วเป็นยังไง
พอเห็นก็เออใช้ได้เหมือนกัน
ครับก็เลยเอามาใช้กับตัวเอง
ครับ
ครับเพราะเป็นหมอดินอยู่แล้วถูกไหมครับ
อ่านี่
อ่า
ก็มันลองผิดลองพลาดมาเยอะแล้ว
แหละครับ
มาเจอของดีเข้านะครับเอ้าของดีต้องเกษตรกรใช้บอกว่าดีถึงว่าดีถูกไหมครับพี่
ครับ ถูกครับ
ครับแล้ววันนี้โอ้เห็นขมักเขม้นอยู่อย่างนี้แล้วจะเสร็จไหมครับเย็นนี้
เจ็ดครับ
เสร็จใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกประทับใจใช่ไหมครับ
ก็โอเคครับ
ครับโอเค
ครับ
ครับแล้วก็จะใช้ต่อไปอีก
ครับ
ไม่ไม่ใช้ผมจะสั่งลงไว้
ครับนอก เออ
อืม มี
แล้วแปลงนี้โดยปกติมันเก็บได้นานขึ้นไหมครับพี่
ก็มันอยู่ที่เราบำรุงนะครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าเห็นว่าผักเยอะแล้วเราไม่ไม่ไม่แต่ไม่ฉีดฮอร์โมนไม่ฉีดยาเดี๋ยวมันก็หมด
ครับ
มันจะยุบลงไป
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ถ้ามันแน่นแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มเริ่มยุบ
ครับ
ข้างในมันจะยุบ
ครับ
แต่เราก็ฉีดหลังคาเอา
ครับแปลงนี้แปลงสองไร่อ่าตอนนี้ระยะเก็บเกี่ยวเขายืดไปอีกนานไหมครับ
ก็ว่าจะ ผมจะทิ้งตอนสิ้นเดือนเนี้ย
รวมระยะเวลากี่เดือนครับตั้งแต่เริ่มเก็บ
ผมจำไม่ได้ มันก็นานแล้ว
นานเลย นานจนจำไม่ได้เลย
เดือนฝ่าแล้ว
สอง
ใช่ไหมครับ
สองเดือนกว่า
สองเดือนฝ่าแล้ว
สองเดือนกว่า
อ๋อคือโดยปกติกี่เดือนถึงถึงจะลก
ปกติก็
เก็บกันแค่สองเดือน
ก็เก็บกันสูงสุดก็สองเดือน
อ๋อแต่สองเดือนกว่าแล้วยังไม่ลกครับแปลงห้าไร่นี้ก็จะคงจะน่าจะนานเหมือนกัน
ก็มันสองปีอ่ะ
สองปี
เข้าใจไหมสองปีอ่ะ
งง
เก็บข้ามปี
อ๋
ผมเก็บข้ามปี
ครับอ๋อ
อเก็บข้ามปีโอ้
ห้าหกแล้วไปห้าเจ็ดเลย
ปีนี้ปลายปีห้าหก
ครับผม
เก็บสองปีคือต้นปีห้าเจ็ด
ผมเก็บสองปี
ครับผมเก็บข้ามปี
อย่าง อย่างน้อยๆมีสามเดือนละ
เอาละ
เอาละพี่
ผมเก็บสอง
เนี่ย
น้องครับ
ปี
เป็นไง
แล้วอย่างนี้จะทำให้พี่แดงรวยขึ้นไหม
เอารวยสิครับเดี๋ยว
ก็ก็รวยแล้วครับตอนนี้มีร้านแล้วครับ
อ๋อ มีล้านแล้ว ขอบคุณมากเลยฮะ
นี่ไหมข้ามปี
เราก็ล้าน
อ่า
พี่อีทก็ล้าน
ครับ
แหลมก็ล้าน
ครับ
เอาสามล้านแล้วค่ะนี่
อ่า
นะครับ
ครับ
อ่าโอเควันนี้ก็ถือว่าประทับใจนะพี่นะก็ขอบคุณมากที่ให้คำ
แล้วแล้วปุ๋ยมาวันนี้แบบ
แนะนำ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดมาให้
มาครับมาครับมาครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่แดงที่
เดี๋ยวไว้จัดมาให้ครับผม
ถ่ายทำ
ให้โอกาสในผลิตภัณฑ์อีซี่
ครับผม
นะครับมาดูแลของผลิตตรงนี้นะครับก็
ครับผม
คือมันดีผมก็ใช้อ่ะนะ
เออ
อ่า
ถ้ามันไม่ดีนี่คุณจะเอาอะไรมาผมก็
มาตั้งนานแล้วก่อนแต่ก่อนนี้แต่ไม่
เอ
ไม่ใช้
อ่านี่
ให้
อ
ครับนี่
เปล่าๆผมก็ไม่ใช้
เอาเหรอแต่ตอนนี้ใช้
นี่เห็นไหม
ครับ
ก็แสดงว่ามันดีโอเคขอบคุณครับพี่แดงครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ให้มันเห็นดีเหนื่อยแค่ไหนไม่ต้องท้อใจ บุกเข้าไป เลยน้องพี่งานหนัก ไม่เคยฆ่าคน